ไกอาเพื่อสุขภาพ
สมูทตี้สมุนไพร
ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ
การขับถ่ายเป็นเบาหวานเป็นความดันสูงมันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้ด้วยแล้วก็อาจจะช่วยลดความดันสูงได้ด้วย
อันนี้คือผักที่จะใช้นะคะ
ใช่
มีแก้วมังกร
อือฮึ
มีผักสลัดมีโหระพามีขึ้นช่ายอันนี้พี่หนูนาเขาล้างด้วยน้ำด่างที่สำหรับเอาพวกสารพิษออกแล้วนะคะ
ที่เรามี
เราก็ต้องล้างอีกน้ำกัน
สับปะรดเอาเอาที่ปอกไว้นั่นแหละ
น้ำด่างมีสรรพคุณอะไรบ้างนะพี่หนูนา
น้ำด่างมันมีความเป็นด่างจะสามารถไปล้างพวกกรดพวกสารเคมีที่อยู่ในผักได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะน้ำด่างจากขี้เถ้าจากขี้เถ้าที่เราก่อไฟนี่แหละ
นอกจากผักมะขามเปียกแล้วยังมีกล้วย
กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมดีที่สุด
กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมเพราะ
เพราะว่าเราต้องการน้ำผึ้งจากกล้วยกล้วยจะเป็นตัว
ใช่ไหมคะ
smooth เป็นตัวไปทำให้ผักอ่ะมันมีความนุ่มแล้วก็จะมีความหวานกล้วยกับสับปะรดเป็นตัวสำคัญสับปะรดมันจะเป็นตัวช่วยผักย่อยทำให้ไม่ท้องอืด
อืม จริงๆปริมาณผักเนี่ยไม่ไม่ได้จำกัดมาก
ไม่ได้จำกัดไม่ได้จำกัด
แล้วแต่ความชอบของคน
ใช่
นะคะกินอย่างนี้ได้ทุกวันไหมพี่หนูนา
กินอย่างนี้ทุกวันได้ไหมมันต้องอยู่ที่อุณหภูมิร่างกายด้วยถ้าอากาศเย็นพี่ไม่แนะนำให้กินมากปั่นก็ใส่น้ำแข็งแล้วมันก็จะมีความเย็นเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะช่วยให้ขับถ่ายดีจริงแต่มันก็จะทำให้เลือดเราหนืดด้วยนะ
และที่พี่หนูนาบอกเคยบอกตั้งแต่เช้าคือว่าจริงๆแล้วควรกินไม่เกินบ่ายสอง
ใช่
ช่วงเวลาที่ร่างกายยังร้อนอยู่
แก้วมังกรจะมีสรรพคุณของเขาเรียกว่าเป็นยาเย็นอันนี้พวกที่แบบเขาเป็นความดันสูงถ้าแบบสูงมากๆให้รีบกินแก้วมังกรได้เลย
อืม
อืมมันจะไปลดความดันให้เลยอย่างรวดเร็วแก้วมังกรหรือแตงโมอย่างเงี้ยพวกนี้ยาเย็น
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเนี่ยอันเนี้ยที่พระอาจารย์ท่านชอบบอกว่ารสสาเผ็ดความเผ็ดความสามันช่วยอะไรขับลม
ขับลม
ใช่ลมทั่วร่างกายแล้วบางคนที่แบบลมมันตีขึ้นข้างบนอะไรเงี้ย
พวกกรดไหลย้อนเมื่อเช้าท่านบอกว่ากรดไหลย้อนต้องกินอะรสเผ็ด
ใช่ อันนั้นเผ็ดอย่างเดียวแต่อันนี้มันมีความส่าด้วยไงเผ็ดแบบซ่าๆนึกออกไหมเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ย
อืมโหระพานะคะ
มีน้ำมัน น้ำมันหอมระเหยด้วยเนี่ยช่วยขับลมด้วยช่วยเพิ่มเกล็ดเลือดด้วย
อันนี้ผักสลัดก็คือผักกาดหอมนะคะ
ใช่
แก้วมังกรขึ้นช่ายโหระพากล้วยน้ำมะขามเปียกจบท้ายด้วยสับปะรด
สับปะรดเขามีความเป็นเอนไซม์ของเขาอยู่แล้ว
<laughs> ปิด อันนี้ใช้แกนสับปะรดหรือใช้สับปะรดด้วยคะ
ใช้หมดเลยทั้งแกนทั้งเนื้อ
ใช้ทั้งสับปะรดและแกนสับปะรด
ใช่ อ้าว อ้าวพ่อน้ำมะขามยังไม่ใส่ค่ะเทน้ำมะขามใส่ถ้วยมาหน่อย
น้ำมะขามเปียก
ไม่คือเลย โอเค น้อยไปเปล่า
แต่น้ำใช่ไหม
ใช่ ดูก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่ากล้วยจะไม่งอกเออสับปะรดมันเปรี้ยวอยู่ ดูน้ำมันเยอะไปมันก็เลยปั่นอันนี้คือรสชาติธรรมชาติจริงๆ
มันเป็นรสชาติแบบผักผักที่มันมีรสชาติเปรี้ยวหวานแต่หนูชอบรสประมาณนี้
โอเค
หนูชอบแบบเปรี้ยวไม่จัดหวานไม่จัด
สมูทตี้สมุนไพร
ไกอาเพื่อสุขภาพ